น้องนิวมางานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับ เพราะว่า ไม่ได้เจอแบบ ตัวแบบเจอกันตัวต่อตัวอย่างนี้นานแล้วครับ กับพวกแฟนๆนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแบบมากแล้วครับผมว่านี้น่าจะเป็นงานแรก ๆ เลยครับ ก็เลย
วันนี้มางานของอะไรคะ
ดอยคำครับผม ฟรุตทรัคเพราะรักคุณครับนี่ซึ่งนิวเป็น brand ambassador เองด้วยครับผมก็หลักๆแล้วบนรถก็จะมีแบบขายหลายอย่างเลยครับ มี แซนด์วิชใช่ไหมครับ มีอะไรอะ cereal bar มีน้ำผลไม้ มีน้ำปั่นอะไรครับ มีหลายอย่างเลยครับ ลองมาดูกันได้ ลองมาซื้อกันได้ครับ อร่อยทุกอย่างเลย
ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ
นิวอะครับ นิวชอบแซนด์วิชไก่ครับผมแซนด์วิชไก่ทอด เพราะว่าชอบแบบชอบแป้งด้วย แล้วก็ชอบไก่ทอดด้วยครับ ส่วนตัวน้ำเครื่องดื่มน้ำก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศเป็นของที่ผมชอบอยู่แล้ว
ปกติก็ทานอยู่
ใช่ครับ
กิจกรรมหรือว่ารถทักเนี่ยจะมีไปถึงเมื่อไหร่คะน้องนิว
food truck นี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีรอบหน้าถัดไปนะครับ น่าจะวันที่ 12 ถึง 25 มกราครับ ที่สยามเซ็นเตอร์ ใช่ไหมถูกไหมเอ้ยผมรู้ดี
แล้วนิวต้องไปด้วยหรือเปล่า
จ๋าไปอยู่แล้วครับ
นิว
<laughs>
ฝากชวนแฟนๆมางานดอยคำ
ครับผมก็เดี๋ยว ใครนะครับที่ช่วงนี้ยังว่างอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยของตรงนี้ที่ MRT เพชรบุรีทางออก 2 เนี่ยมีถึงวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ ก็สามารถมากันได้นะครับ ยังเปิดขายอยู่ให้ทุกคนนะครับ มาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรมารับของสุขภาพดีไปนะครับผมเพื่อให้ตัวเองเนี่ย healthy healthy กันนะครับ แล้วก็สำหรับปีหน้านะครับ ก็ยังมากันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ผมวันที่ 12 ถึง 25 มกราคมใช่
วันนี้เหมือนเป็นการส่งสุขแบบว่าจะปีใหม่แล้วด้วยนี้มีความร้องเพลงใดๆให้แฟนคลับ
ใช่ ครับ จ๋า
ร้องเพลงอะไรไปบ้าง
อ๋อวันนี้ร้องเพลงวันนี้ร้องเพลงของทอยไปครับ ไม่เป็นไร I'm OK นะครับ ก็เป็นเพลงที่แบบ ทอยไม่ได้มีโอกาสได้ร้องเองก็เลย <laughs> ร้อง <laughs> ช่วยทอยร้องหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าทอยแบบค่อนข้างงานยุ่งงานแน่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ไปออกอีเวนต์ไม่ได้ค่อยไปอะไรอย่างงี้ครับก็เลยเอามาร้องแต่ล่าสุดเหมือนทอยได้ไปร้องแล้วที่รายการ Sound Check
ห่างหายจากการเจอแบบเจอแฟนคลับเนี้ยมาพักหนึ่งแล้วใช่ไหมหรือว่า
โอ้นานมากแล้วครับใช่แบบปกติเจอเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็เจอเป็นไลฟ์ครับแต่ตรงวันนี้เนี่ยเหมือนแบบเจอเป็นแบบอีเวนต์แต่ว่าวันนี้ก็คือทำขนาดเล็กหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยครับก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้เจอมานานมากแล้วครับ
หวังว่าเนาะต่อไปเรื่อยๆอาจจะแบบว่าได้กลับมาเจอกัน
หวังว่าน่าจะแบบให้บรรยากาศมันแบบเริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ได้เจอกันแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้น ผมว่าเออดีมันคิดถึงบรรยากาศนี้เพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้เจอมาแล้ว2 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เออคิดถึงครับ
อัปเดต งานหน่อยตอนนี้มีอะไรบ้าง
ผลงานครับตอนนี้ก็มีเรื่องวันวาสนาครับ on air ทางช่องวันนะครับวันจันทร์อังคารก็เวลา สองทุ่มยี่สิบ ครับก็ เรื่องน่าจะแบบตอนนี้ก็น่าจะแบบกำลังแบบดำเนินไปเรื่อยๆอยู่เข้มข้นอยู่เรื่อยๆเลยครับผมก็มีนักแสดงหลายคนเลยครับน่าติดตามก็มีพี่เป้ยปานวาดมีทอยมีนิวมีบิ้นมีปลายฟ้ามีพี่เคลลี่มีพี่ปูเป้มีหลายคนมีพี่น็อตวรลิศครับแต่ก็น่าสนใจเรื่องนี้สนุกดีครับ
Feedback ของชายผ้าเป็นไงบ้าง
ครับพี่แปดชัยพาดก็ดีนะครับก็เหมือนแบบ เขาดูแล้วก็เหมือนแบบบางคนก็แบบชอบที่แบบเหมือนที่เล่นเป็นชายพาดที่ชอบที่เราเล่นเป็นชายพาดที่แบบดูแบบเปลี่ยน character อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนมากก็ชอบครับไม่ค่อยมีคนหมั่นไส้เท่าไหร่
เพิ่งเล่นละครตลาดเรื่องแรกไหมแบบน้ำเน่าน้ำเน่าหน่อย
ใช่โอ้ในครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่เล่นละคร
feel แบบชาวบ้านชอบอะเนาะ
ใช่แบบละครก็แบบไม่ใช่ละครธรรมดาเขาละครละครละครครับเขาเรียกมันก็เป็นครั้งแรกเลยครับก็สนุกดีครับแล้วเหมือนแบบตอนทำตอนถ่ายอะไรเงี้ยก็เหมือนปรับตัวอยู่สักพักหนึ่งว่าวิธีการถ่ายกับวิธีการถ่ายซีรีส์กับถ่ายละครมันต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เหมือนปรับตัวสักพักหนึ่งพอลงตัวปุ๊บเข้าที่ปุ๊บก็สบายตัวแล้วครับ
ชอบไหมคะแบบเปลี่ยนจากซีรีส์มาเป็นละคร
ชอบก็คือจริงๆแล้วคือรู้สึกว่าก็อยากจะแบบทำให้ได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตอนนี้ก็เหมือนโตขึ้นก็แบบทำงานได้มากขึ้นกว้างขวางมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ละครตอนนี้ก็โอเคแล้วครับรับได้รัวๆเลยครับ
ซีรีส์เราจะได้เห็นกันอีกไหมคะ
ซีรีส์ยังได้เห็นอยู่ครับก็มีเรื่อง The Warp Effect ครับของ GMMTV ครับก็น่าจะ on air ช่วงแบบปลายปีครับแต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่
นิวลด speed ลด speed
เอาผมพูดเร็วไป
ปีหน้าไปไหนใช่ไหมปีใหม่ ปีใหม่นี้จะไปไหนบ้างคะ
ปีไหน plan เขาดาวถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดงานอีเวนต์ไม่แน่ใจว่าเขาจัดกันได้ไหมถ้าเกิดไม่ได้ไปงานอีเวนต์ก็อาจจะไป ริมแม่น้ำอะไรอย่างงี้กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีชวนกันไว้อยู่แต่เราก็ยังไม่แน่ใจไม่ได้ confirm เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม
สำหรับนิวเองจะมีกิจกรรมอะไรแบบที่วางแผนสำหรับปีหน้าสำหรับแฟนๆบ้างไหมแฟนคลับ
ปีหน้าเหรอครับปีหน้าจริงๆก็มีคอนเสิร์ต Polca The Journey เนี่ยนะครับเพราะว่า ล่วงเลยเลื่อนกันมานานแล้วเลื่อนมาหลายครั้งแล้วครับประมาณ4ครั้งแล้วครับ2ปี4ครั้งเลื่อนมาแล้วก็คิดว่าปีหน้าน่าจะได้จัดแล้วครับ
มีปรับคอนเซ็ปต์หรือว่าโชว์อะไรอย่างเงี้ยตามสถานการณ์
อ๋อใช่ครับ ก็ทั้ง4ครั้งเนี่ยคือซ้อมมาแล้วแบบซ้อมมา4รอบนะครับซ้อมแล้วซ้อมอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะแบบ ลงตัวแล้วแล้วก็มีเปลี่ยนอีกด้วยเพราะว่าเพลงมันต้องอัปเดตต้องโชว์ต้องอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรอีกไหมคะ แฟนๆหน่อย ใหม่ให้แฟน
อ๋อโอเคครับ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใครที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ happy ปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม Happy New Year ทุกคนครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์และฝากผลงานตัวเอง
ได้ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับดอยคำนะครับฟรุตทักเพราะรักคุณนี่เราจะไปมอบสิ่งดีๆนะครับ Healthy Healthy เนี่ยถึงที่บ้านคุณเลยนะครับไปจอดตามหน้าบ้านจอดตุ้นจอดนี่จอดไปทุกที่เลยครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ